เคาะลูกหนังกับจ่าแตงครับมาขยี้ประเด็นข่าวที่น่าสนใจประจำวันทาง toon united หลังจากที่เมื่อวานนี้นะครับได้มีการนำเสนอเรื่องราวของดัชนีมวลรวมนะครับของเก้าอี้ที่จะตกกุนซือซึ่งอย่างที่เราทราบกันดีนะครับว่าณเวลานี้ทางด้านของเอริกเทนฮากกุนซือของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นขึ้นมาเป็นเต็งหนึ่งแล้วก็ทางฝั่งของบอลและพนันถูกกฎหมายที่ประเทศอังกฤษนั้นก็ได้มีการปรับละปรับดัชนีนะครับที่เรียกว่าต่ำที่สุดนะครับผมเนื่องจากว่าทางฝั่งที่ประเทศอังกฤษนั้นมองว่าเอริกเทนฮากนั้นมีโอกาสตกงานสุดๆนั่นเองนะครับโดยเฉพาะวันนี้นะครับผมทางบอร์ดบริหารของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็จะได้มีการประชุมใหญ่เกิดขึ้นนะครับผมซึ่งจะเป็นการพูดคุยเรื่องราวต่างๆภายในสโมสรนะครับรวมไปถึงอาจจะมีการพูดถึงอนาคตของเอริกเทนฮากอีกด้วยนั่นเองนะครับดังนั้นแฟนผีต้องรอดูว่าวันนี้ข่าวจะเป็นอย่างไรแต่ทว่าเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับมีข่าวน่าเซอร์ไพรส์อย่างหนึ่งนะครับนั่นก็คือเรื่องของดัชนีกุนซือคนต่อไปของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั่นเองนะครับที่ทางฝั่งของบ่อนรับพนันถูกกฎหมายที่ประเทศอังกฤษนั้นได้มีการตั้งดัชนีนะครับผมซึ่งเต็งหนึ่งนะครับผมเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะสร้างความฮือฮาในข่าวเมื่อค่ำคืนนี้ผ่านมามากเลยนะครับว่ากันว่ากุนซือรายนี้นะครับผมพร้อมที่จะมารับงานที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอีกต่างหากนั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าทางฝั่งที่ประเทศอังกฤษนั้นได้มีการปรับดัชนีมวลรวมนะครับว่าเป็นอย่างไรซึ่งตอนนี้นะครับเต็งหนึ่งคือโทมัสทูเคิลนะครับผมอดีตกุนซือของเชลซีแล้วก็บาเยิร์นมิวนิกแล้วก็ไปปารีสแซงต์แชร์กแมงนะครับซึ่งก่อนหน้านั้นนะครับเมื่อประมาณไม่กี่เดือนก่อนนั้นดัชนีเรื่องของกุนซือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของรายโทมัสทูเคิลนั้นจะอยู่ที่ประมาณเต็งสามเต็งสี่นะครับอยู่ที่ดัชนีประมาณหนึ่ง แปดต่อหนึ่งนะครับหรือเอาขนมหนึ่งชิ้นไปแลกแปดชิ้นนะครับแต่เมื่อคืนนี้นะครับได้มีการปรับ ดัชนีนะครับผมเหลือเพียงหนึ่งสองต่อหนึ่งเท่านั้นเองนะครับนั่นก็คือเอาขนมหนึ่งชิ้นไปแลกสองชิ้นเป็นดัชนีเท่ากันกับที่เอริกเทนฮากถูกตั้งไว้นะครับผมว่าจะตกงานนั่นเองเนื่องจากว่าเมื่อคืนนี้นะครับมีกระแสข่าวลือนะครับโดยเฉพาะทางฝากฝั่งของผู้สื่อข่าวที่ ค่อนข้างน่าเชื่อถือหลากหลายคนนะครับผมก็ได้มีการรายงานนะครับว่าโทมัสทูเคิลนั้นพร้อมแล้วนะครับผมที่จะกลับมาทำงานในวงการลูกหนังอีกครั้งหนึ่งโดยเฉพาะการที่จะได้มาคุมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหลังจากที่ปฏิเสธไปเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมานั่นเองนะครับผมโอ้โหต้องบอกว่าเป็นข่าวที่แฟนผีนั้นค่อนข้างจะรอคอยเหลือเกินนะครับโดยเฉพาะตัวผมเองที่อยากจะเห็นโทมัสทูเคิลนะครับกุนซือชาวเยอรมันนะครับผมเข้ามาคุมทัพนั่นเองซึ่งดัชนีณเวลานี้ก็ต้องบอกว่าดูจะมีความเป็นไปได้มากเหลือเกินนะครับเต็งสองเป็นรุดฟันนิสเตอร์ลอยนะครับผมผู้ช่วยของเอริกเทนฮากเองนะครับผมก็หนักจากตอนแรกนะครับดัชนีอยู่ที่สองต่อหนึ่งนะครับตอนนี้ก็ปรับราคาปรับดัชนีลงมาเป็นสี่ต่อหนึ่งนะครับผมก็ถือว่าถูกปรับลดลงมาจากเต็งหนึ่งมาเป็นเต็งสองนั่นเองนะครับเต็งสามเป็นแกเรตเซาเกตนะครับก็อยู่ที่ หนึ่งอ่ะสี่ต่อหนึ่ง เช่นเดียวกันคล้ายกับทางฝั่งของรุดฟันนิสเตอร์ลอยนะครับก็ดัชนีเดียวกันจากตอนแรกนั้นมีดัชนีอยู่ที่ เจ็ดต่อสอง นะครับผมเต็งต่อมาเป็นคีรันแมคเคนนานะครับอยู่ที่ เก้าต่อหนึ่ง จากตอนแรกอยู่ที่ สิบสองต่อหนึ่ง นะครับแล้วก็เต็งห้านะครับผมก็เป็นแกรมพอตเตอร์ที่ตอนนี้ยังว่างงานอยู่นะครับอยู่ที่ สิบต่อหนึ่ง ด้วยกันส่วนรายอื่นนั้นก็ดูค่อนข้างจะเป็นไปไม่ค่อยจะได้นั่นเองนะครับซึ่งเชื่อว่าแฟนผีหลายๆคนนะครับก็รอคอยนะครับว่าสิ่งที่ทางฝั่งของบอร์ดรัฐบาลถูกถูกกฎหมายที่ประเทศอังกฤษเนี่ยได้มีการ ตั้งดัชนีนี้ไว้เนี่ยจะเป็นจริงหรือไม่ทั้งในส่วนของเก้าอี้กุนซือที่เอริกเทนฮากนั้นอาจจะตกงานรวมไปถึงกุนซือคนใหม่อย่างโทมัสทูเคิลที่มีกระแสมาแรงเหลือเกินตั้งแต่เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะครับดังนั้นบอกเลยว่าวันนี้แฟนผีต้องรอติดตามดูให้ดีนะครับว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นหรือไม่หลังจากที่ได้มีการประชุมบอร์ดบริหารในช่วงซึ่งเราจะทราบผลเนี่ยก็น่าจะอาจจะประมาณช่วงเย็นวันนี้หรือไม่ประมาณช่วงหัวค่ำนะครับผมดังนั้นแฟนผีติดตามกันให้ดีเพราะเชื่อว่าอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงอนาคตของสโมสรก็เป็นได้ครับและนี่คือทั้งหมดของเคาะลูกหนังกับจ่าแตงครับที่จะมาขยี้ประเด็นข่าวที่น่าสนใจประจำวันทาง Toon United แล้วก็ฝากที่กลุ่มของพวกเราด้วยนะครับที่ ไลน์ แอด แอด ตูนสามสามวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ